เดี๋ยวไปเผากิน นี่ดู วันนี้เรามาลำตะคองครับ น้ำหายแห้งไปดู รถมาถึงได้ถึงนี่ครับอันนั้นขับมาตั้งแต่ท่างอย นี่ ดูบรรยากาศ เดี๋ยวตาหน้าต้องหน้าดินมาครับ ดูเห็นมีปลานิลลอยตายนี่ ดูบรรยากาศ กับดูไซส์ปลา ตัวใหญ่อยู่เนี่ย ดูดิตัวใหญ่เลยตัวที่ตายเนี่ย ไม่ใช่เล็กๆ ดูดิ ตาหน้าเดี๋ยวเอาหน้าดินมาครับ โอ้โหดูไซส์อย่างสวย มา เดี๋ยวเราจะชมบรรยากาศครับ นี่ก็มีนานาตกกันอยู่เยอะครับ นี่ตกกันริมมานี่เลย ไปครับเดี๋ยวตาหน้าครับ หน้าดินครับโหเห็นไซส์ ปลานิลอย่างนี้แล้ว น่าลองครับ ไป สวัสดีทุกท่านครับมาดูนี่ ลำตะคองครับ เดี๋ยวดูนี่น้ำไหลหน้าปากท่อดูได้ว่า จะมีอะไร กินหรือเปล่า ลองดูหน่อยดิ ลองดูหน่อยดิลองลากหน่อยดิ อะไรครับเนี่ย ตอเหรอตอไม้เหรอ อะไรหน้าท่อครับเนี่ย คู่ครับ เกี่ยวไม้ เดี๋ยวต้องอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นปลายาง ก็ดีแล้วไอ้ ขอนี่ไปนี่หมดเลย อันนี้ได้อยู่ครับนี่เป็นทางเข้าน้ำไหลดู น้ำไหลเข้ามาจากนี่น่าจะมีตัวอยู่ โอ้โห เดี๋ยวลองเคาะลองเคาะดู โอ้ยดูดิ มีพวกไม้พวกเนี้ย มีพวกตอไม้เยอะครับต้องระวังหน่อย ดูเห็นสะพาน เห็นสะพานนี้ไหม ลำตะคอง มาลมตรงเลยเคาะเรื่อยๆ ก็น่าจะมีปลาครับดูมีนกด้วย ดูว่าเราจะตกได้นกก่อนเนี่ย ดูเลยว่าเวียงไปนกจะกินเปล่าลองดูนะ ลมส่งลมช่วยส่งด้วย เดี๋ยว โดนรถตัวเองเฉย นกหนีเลย เฮ้ยมีปลาขึ้น เดี๋ยวมีปลาขึ้นด้วยมีปลาขึ้น อยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ปลาขึ้นอยู่ฝั่งนี้ น้ำน่าจะไม่ลึกนะ เพราะว่าเห็นมีคนข้ามมาอยู่ ปลาอยู่ฝั่งนี้กอยเรื่อยกอยเรื่อย แต่ลมดีมากอ่ะ อันนี้อยู่ใน เขื่อนลำตะคองครับ น้ำลดตอนแรกเส้นนี้น้ำท่วมเต็มเลย วันนี้ต้องได้ปลาครับถ้าไม่ได้ปลานี่จะไม่ เอาลง หลายรอบแล้วไม่ได้ปลา ไม่ได้ปลาเอาไม่ได้ปลาแล้วก็เอาลงเนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อซะก่อน ขึ้นไหนอะปลา โอ้โห เกี่ยวอะไรมาอีกวะเนี่ยหนักๆ ดูครับว่าจะเกี่ยวอะไรมาหนักๆ โอ้โห แม่ เกี่ยวขยะ เกี่ยวขยะมา มาต่อกันครับ โอ้โห อะไรครับเนี่ย ขึ้นบนบกเฉย มาอีกไม้ครับ ไปละ หมายไปละ บรรยากาศนะ ไกล มาอีกไม้ มาสุดท้ายแล้วเดี๋ยวนี่ไม่ได้เดี๋ยวเราไปซื้อปลาชาวบ้านเราไปดูปลาชาวบ้านดีกว่าด้านหน้าเขา มียกยอดีเดี๋ยวเราไปถ่ายดูทีเดียวเลย ตอนนี้ต้องมีปลาให้ดูบ้างนะครับ ไปลุย อุ้ย โอ้ยได้ช็อตปลาโดดแล้วล่ะแต่ลูกปลา อะไรเป็นลูกปลาก็ยังดี ช็อตปลากระโดด ไปเดี๋ยวเจอกัน ด้านหน้าเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวถ่ายนี่ ถ่ายปลาชาวบ้านที่เขามา ยกยอดีกว่า อาจจะเจอตัวใหญ่ไปครับเจอกัน มาครับมานี่มาดูปลา โอ้
ก็ ตาหนุ่ยก็ปลาตะโกกกับตองไม่สด
โลอะไรครับเนี่ย
พออีแนนมาเอาปลาตะโกกไปจากอีตองปุ๊บเอาปลาตะโกกอยู่กับอีแนนปลาตะโกกสด เออก็หนูขาย150ไม่เอาไปเจออีแนน180เอา
สวัสดีครับ มาครับอ่างเก็บน้ำลำตะคองครับ ตอนนี้น้ำกำลังแห้งอยู่บรรยากาศด้านหลัง โคตรสวยครับ ปลาตกไม่ได้ครับไม่ใช่ปัญหานี่ดู นี่ดู เดี๋ยวไปเผากินนี่ดู ไซส์นี้ ไซส์3 โลครับ นี่ปลาในเขื่อนลำตะคองเลยนี่ไปซื้อชาวบ้านมาแล้วเรียบร้อย ไม่ได้ไม่เป็นไร ดู เทียบกับตัวโคตรใหญ่ เดี๋ยวเจอกันปลาเผาแน่นอน นี่ไซส์ยักษ์ไซส์ big ดู ไปเจอกันไป